วันนี้จะมาสอนการอัดหน้าจอมือถือนะคะ ระบบ iOS นะคะ อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็เข้าไปที่ศูนย์ควบคุมนะคะ แล้วก็เข้าไปกำหนดแถบควบคุมเองนะคะ แล้วก็กดบวกนะคะ การอัดภาพหน้าจอ แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ ขึ้นลบการอัดภาพหน้าจอ แล้วเราก็ออกไป แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ปุ่มกลมๆเนี่ยค่ะ ก็คือ การอัดภาพหน้าจอนะคะ พอกด พอกดไปแล้วมันจะเป็นสีแดงนะคะ นี่คืออัดอยู่ค่ะ แต่ถ้ากดค้างไว้นะคะ อ่ะ กดค้างไว้มันจะขึ้น เอ่อ ให้ ถ้าเราอยากพากย์เสียงเราลงไปด้วยนะคะ เราก็เปิดไมค์นะคะ แต่ถ้าไม่อยากพากย์เสียงก็คือจะเอาเสียงจากวิดีโอนั้นๆน่ะ ก็กดปิดไมค์นะคะ อันนี้คือเปิดไมค์นะคะ เพื่อที่จะพากย์เสียงเราลงไป แล้วเราก็พูดอะค่ะ เวลาเราอัดอยู่มันก็จะเป็นแถบแดงๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเราอยากหยุดอัดนะคะ ให้กดไปแล้วมันจะขึ้นแถบ แถบแดงอะค่ะ แล้วเขาจะขึ้นให้กดหยุดนะคะ พอกดหยุดแล้วนะคะ เขาจะบันทึกวิดีโอค่ะ เข้าไปในคลังคลังภาพอะเนาะ ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะ